กฎแห่งกรรม เคสสตั๊ดดี้ เรื่อง ตายก่อนอายุขัย ฆาตกรรมในฝรั่งเศส ชีวิตของใครคนหนึ่งปลิดปลิวเหมือนใบเมเปิลร่วงหล่นสู่โคนต้น แม้กำลังอยู่ในวัยงาม มัจจุราชก็ยังมาพรากความสดใสของชีวิต เฉลิมสุข ศิลาลักษณ์ หญิงชาวลาวในฝรั่งเศส คือเสน่ห์ของปารีสที่ใครๆชื่นชมในความสวยสมวัย หน้าตาและผิวพรรณของคนเอเชีย อุปนิสัยร่าเริง สร้างความชื่นบานให้ผู้พบเห็น พูดจานิ่มนวลผสมบุคลิกแคล่วคล่อง รักอิสระและมั่นใจในตัวเองอย่างคนยุโรป ทำให้เธอเหมือนดอกไม้แก้วที่ไม่กลัวแดดกล้า จากเวียงจันทน์สู่ปารีส ลาวเป็นบ้านเกิดเมืองนอนที่อบอุ่น ด้วยมีพี่น้องร่วมท้องถึง สิบสอง คน ฐานะมั่งคั่ง มีบ้านหลายหลัง สวนผลไม้อีกหลายแห่ง และมีเกียรติในสังคม เพราะบิดามีตำแหน่งเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ของลาว เฉลิมสุขกลับต้องดิ้นรนหนีตายจากสงครามอเมริกาถล่มคอมมิวนิสต์ในอินโดจีนช่วงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม มาเป็นหญิงเหล็กต่อสู้ชีวิตทุกรูปแบบในฝรั่งเศส แม้จะมีทองหยองเพชรนิลจินดาสมฐานะ แต่เธอไม่อาจเอาติดตัวไปได้ เพราะมิจฉาชีพคอยปล้นฆ่าชิงทรัพย์ไร้ความปราณี ชีวิตในนครชื่อก้องระดับโลกอย่างปารีส ทำให้เฉลิมสุขกลายเป็นคนเก่ง พูดภาษาฝรั่งเศสคล่องแคล่ว เข้าสังคมเป็น แต่งตัวดีและใจกว้าง ทำธุรกิจแบบกล้าได้กล้าเสีย อุปนิสัยนักเลง ใจใหญ่ ไม่กลัวใคร เป็นจุดเด่นในตัวพอๆกับมีรูปเป็นทรัพย์ เหมือนคนลาวทั่วไป เธอผูกพันกับแผ่นดินลาวและพระพุทธศาสนามาก ทำให้รักการทำบุญ เฉลิมสุขที่ใครๆรู้จักจึงเป็นคนฉลาด ใจดี ใจบุญ อ่อนโยน อ่อนหวาน และห้าวหาญในคนคนเดียวกัน กลมกลืนเหมือนภาพเขียนเส้นคมเฉียบพลิ้วดูสวยและแปลก ชีวิตที่ผ่านการแต่งงานสองครั้ง ทำให้เฉลิมสุขมีลูกๆที่ต้องคอยห่วงใยสี่คน ลูกจากครอบครัวแรกสองคน เป็นชายหนึ่งหญิงหนึ่ง และมีลูกสาวสองคนกับสามีคนที่สอง จากนั้นย้ายไปอยู่เมืองลีดทางตอนเหนือของฝรั่งเศส ประกอบอาชีพเป็นเจ้าของร้านตัดเย็บเสื้อผ้า ช่วงนั้นเริ่มมีปัญหากับสามีคนที่สอง เพราะเขาไปติดพันหญิงอื่น ในที่สุดจึงตัดสินใจแยกทางอีกครั้งหนึ่ง และพาลูกสาวสองคนย้ายเข้ากรุงปารีส เนื่องจากในเวลานั้นยังไม่มีโรงเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา เฉลิมสุขจึงประมาทในชีวิต คิดแต่เรื่องรวยๆเพียงอย่างเดียว เพราะอยากรวยและรักลูกมาก ไม่อยากให้ลูกต้องมีชีวิตที่ลำบาก เธอจึงเปิดร้านขายไวน์ในปารีส เหตุที่เลือกอาชีพนี้ เพราะเธอเป็นคนรักการอ่าน ชอบเรียนรู้ และได้มีโอกาสติดตามเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวกับไวน์เสมอ แต่ขายไวน์ได้เพียงหนึ่งปี ก็ต้องปิดกิจการเพราะขาดทุน กลับมาเปิดร้านตัดเย็บเสื้อผ้าอีกครั้ง และแล้วก็มาถึงวันเกิดเหตุ ที่ทำให้แสงสว่างของปารีสมืดลงชั่วขณะ เที่ยงวันหนึ่งของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ลูกสาวสองคนมารับประทานอาหารที่อพาร์ตเมนต์ คนโตพาเพื่อนหญิงที่มีอายุ สิบแปด ปีเท่ากันมารับประทานอาหารด้วย เพื่อนของลูกสาวคนโตคนนี้มีชื่อเล่นว่าม่วย เป็นคนลาวเชื้อสายจีน ใบหน้ากระเดียดไปทางคนจีนตามสายเลือด เฉลิมสุขคุ้นเคยกับม่วยดี เพราะสนิทสนมกับพ่อแม่ของม่วย ม่วยเองก็เรียกเฉลิมสุขว่าแม่ หลังจากที่ทุกคนรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จแล้ว ลูกสาวทั้งสองกลับไปโรงเรียน ทิ้งม่วยไว้กับคุณแม่ตามลำพัง ก่อนจะออกไปโรงเรียน ลูกสาวทั้งสองคนได้ยินม่วยถามคุณแม่ว่าจะออกไปข้างนอกกี่โมง คุณแม่ตอบว่าราวสี่โมงเย็น เพราะมีนัดกับลูกค้า ม่วยขอออกไปด้วย เพราะไม่มีรถ คุณแม่ตอบตกลง เหตุการณ์สะเทือนขวัญไม่น่าเชื่อเกิดขึ้น เมื่อลูกสาวกลับอพาร์ตเมนต์เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา พบร่างคุณแม่นอนจมกองเลือดคนเดียว ภายในห้องมีร่องรอยการต่อสู้กันอย่างดุเดือด ข้าวของระเนระนาด ลูกสาวจึงวิ่งร้องไห้ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านทันที บรรดาญาติพี่น้องทั้งในลาว ฝรั่งเศส และอเมริกา รู้ข่าวต่างรู้สึกโศกเศร้าเสียใจอย่างยิ่ง เพราะเฉลิมสุขเป็นที่รักของทุกคน ต้องมาจากไปด้วยวัยเพียง สี่สิบสอง ปีเท่านั้น แพทย์ลงความเห็นว่าผู้ตายเสียชีวิตเวลาประมาณ สิบห้านาฬิกาในวันเดียวกัน สภาพห้องมีการต่อสู้กันอย่างรุนแรง แสดงว่าผู้ตายพยายามต่อสู้สุดชีวิต สภาพศพบอกให้รู้ว่าก่อนพบจุดจบ ผู้ตายเพิ่งอาบน้ำเสร็จใหม่ๆ แต่งกายด้วยเสื้อผ้าเตรียมพร้อมออกไปข้างนอก ตำรวจฝรั่งเศสได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีความลึกซึ้ง ช่างสังเกต ไม่ค่อยใช้อารมณ์หรือใช้กำลัง รักษากฎหมายอย่างเคร่งครัด ญาติพี่น้องจึงไว้ใจการทำงานของตำรวจทุกอย่าง แล้วทุกคนก็ต้องตระหนกตกใจเป็นครั้งที่สอง เมื่อตำรวจติดตามหาตัวผู้กระทำความผิดแล้วพบว่าฆาตกรคือม่วย เพื่อนของลูกสาวคนโตที่เรียกเฉลิมสุขว่าแม่ เป็นผู้ทำร้ายเฉลิมสุขจนเสียชีวิต ไม่มีใครคาดคิดว่าเป็นม่วย เพราะภาพม่วยร้องไห้เวลาไปรับญาติพี่น้องของเฉลิมสุขที่สถานีรถไฟ ยังคงติดตราตรึงใจทุกคน หลังเกิดเหตุ ตำรวจได้สอบถามม่วยในฐานะที่อยู่กับผู้ตายเป็นคนสุดท้าย ม่วยแจ้งว่าเห็นคนร้ายเข้ามาในอพาร์ตเมนต์ ตำรวจพยายามติดตามหาคนร้ายที่มีรูปพรรณสัณฐานตามที่ม่วยระบุ แต่ก็ต้องปล่อยตัวผู้สงสัยไปหมดทุกคน เพราะไม่พบเงื่อนงำใดๆที่ตรงกับคดี แม้แต่บันทึกโทรศัพท์เข้าอพาร์ตเมนต์เวลาสี่โมงเย็นก็ต้องตัดออกไป เพราะผู้โทรศัพท์เข้าเป็นลูกค้าที่เฉลิมสุขนัดทำเสริมสวย ปกติเฉลิมสุขเป็นคนตรงเวลานัดหมาย เมื่อไม่มีผู้รับโทรศัพท์ ลูกค้าจึงคิดว่าเธอกำลังอยู่ในระหว่างเดินทาง ในที่สุดตำรวจสรุปจากข้อสันนิษฐานที่ได้จากการชันสูตรศพ พบรอยนิ้วมือบนศพ เป็นรอยนิ้วมือของผู้หญิง เมื่อผ่าท้องศพ พบผลกีวีในกระเพาะอาหาร ตำรวจสังเกตว่ามีการรับประทานผลไม้ แต่มีดปอกผลไม้หายไป หนึ่งเดือนต่อมาหลังเกิดเหตุ ตำรวจสืบพบกระเป๋าหลุยส์วิตตองของผู้ตายที่หายไป มีผู้เอาไปขายต่อในราคา สามร้อย ฟรังก์ ตรวจสอบแล้วพบว่าเป็นของผู้ตายจริง เพราะกระเป๋าใบนี้มีหมายเลขประจำสินค้าที่บริษัทให้มาตรงกับใบเสร็จรับเงิน ผู้ที่นำกระเป๋าของผู้ตายไปขายคือม่วย สรุปว่าเด็กสาวคนนี้นี่เองที่เป็นผู้กระทำความผิด อย่างไรก็ดี ม่วยปฏิเสธข้อกล่าวหาทั้งหมด ญาติพี่น้องของเฉลิมสุขจึงขอให้มีการดำเนินคดี แม้เวลาจะผ่านไปได้สี่ปีแล้วก็ตาม แต่คดีนี้ก็ยังไม่สิ้นสุดและคงอยู่ในชั้นศาล ทำให้พี่น้องอยากทราบบุพกรรมของเฉลิมสุขว่าเหตุใดเธอจึงมีชีวิตผกผันต้องพบจุดจบที่น่ากลัว ทิ้งลูกสาวสองคนที่น่าสงสารไว้ ขณะนี้ทั้งสองไปอยู่กับบิดา คนโตอายุราว ยี่สิบสาม ปี ไปทำงานที่อังกฤษ และไม่ติดต่อกับเพื่อนสนิทที่ชื่อม่วยคนนี้อีกต่อไป เพราะฝังใจอดีตจนไม่อาจมองหน้าเพื่อนที่เคยดีต่อกันได้เหมือนเดิม ปัจจุบัน ม่วยหลังจากที่ติดคุกและต้องคดีในศาลแล้ว ขอประกันตัวออกไปทำงานทางภาคเหนือของฝรั่งเศส ไกลจากบอร์โด ราว เก้าร้อย กิโลเมตร พี่ๆน้องๆที่คุ้นเคยกับเฉลิมสุข อยากรู้ว่าเธอตายแล้วไปอยู่ที่ไหน ทุกข์สุขอย่างไร ต้องการทำบุญส่งไปให้ ส่งให้แล้วจะได้รับหรือไม่ ขอความกรุณาคุณครูไม่ใหญ่ฝันในฝันให้ จากความลับที่ไม่มีใครเคยรู้มาก่อน กลายเป็นเรื่องราวชัดเจน ทำให้เราเข้าใจกฎแห่งกรรม ความจริงของชีวิตได้ดีขึ้น เมื่อคุณครูไม่ใหญ่ฝันในฝันและเล่าให้ฟังว่า ตอนเฉลิมสุขตายใหม่ๆ เธอยังไม่ทันตั้งหลัก เมื่อผู้ฆ่าได้เดินเข้ามาขอยืมเงิน แต่เธอไม่ให้ และทำเฉยๆเสีย เพราะรู้ว่าผู้ฆ่าคนนี้ค่อนข้างเป็นเด็กเกเร เคยมีปัญหาการเงินในที่ทำงานมาก่อนแล้ว เมื่อไม่ให้ ผู้ฆ่าจึงบันดาลโทสะ ฉวยมีดปอกผลไม้จ้วงแทงเฉลิมสุขหลายครั้ง จนล้มลงเกิดการต่อสู้กัน แต่เฉลิมสุขสู้แรงผู้ฆ่าไม่ได้ เพราะแม้เธอสูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรเศษ แต่ผู้ฆ่ามีรูปร่างสูงกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร ก่อนตาย เฉลิมสุขถูกแทงเสียเลือดมาก หน้ามืดและวูบไป รู้สึกตัวอีกทีเห็นร่างของตัวเองนอนตายอยู่ จมกองเลือดบนพื้น จึงพยายามตะโกนร้องเรียกให้คนช่วย โดยหารู้ไม่ว่าตัวเองตายแล้ว แต่ไม่มีใครได้ยิน จนกระทั่งลูกสาวกลับมาเห็นภาพสยอง เมื่อตนพยายามบอกลูกสาวเพียงใด ลูกสาวกลับไม่ได้ยินเหมือนไม่มีคุณแม่อยู่ตรงนั้น ทำให้เฉลิมสุขรู้ว่าตัวเองตายแล้ว ต่อมาเธอเห็นญาติพี่น้องและคนที่รู้จักกัน รวมทั้งตำรวจ จึงพยายามบอกอีกหลายๆครั้งให้ทุกคนรู้ แต่ไม่มีใครได้ยิน เวลานั้นรู้สึกเป็นห่วงลูกๆมากทุกคน โดยเฉพาะลูกสาวคนเล็กสองคน ว่าใครจะดูแลเมื่อไม่มีแม่เสียแล้วอย่างนี้ ตัวเองได้พยายามไปดลใจตำรวจให้รู้เรื่องกระเป๋าหลุยส์วิกตอง ตำรวจจึงมาจับตัวผู้ต้องสงสัยได้ วิธีการดลใจคือเธอเข้าไปใกล้ๆตำรวจ แล้วกระซิบพูดข้างหูตำรวจบ่อยๆ แต่ตำรวจไม่ได้ยิน เพียงแต่สังหรณ์ใจขึ้นมาว่ามันน่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วเหตุการณ์เป็นไปอย่างที่ใจคิด ตามความเป็นจริง เฉลิมสุขจะต้องอยู่ต่อและตายด้วยโรคมะเร็งเมื่อมีอายุ เจ็ดสิบ ปี ไม่ใช่ตายด้วยอายุ สี่สิบสอง ปี เหตุที่ต้องเป็นมะเร็งตาย เพราะมีกรรมในอดีตชาติติดตัวมาอย่างหนึ่ง คือเคยเป็นคนเจ้าชู้ ประพฤติผิดในกาม ตรงกับศีลข้อสาม เป็นเหตุให้ชีวิตครอบครัวของเธอไม่ประสบความสำเร็จ ต้องหย่าร้างกันไปทั้งสองครั้ง การที่เฉลิมสุขต้องตายก่อนอายุขัยล่วงหน้าเกือบสามสิบปี เพราะมีกรรมใหม่มาตัดรอน เป็นกรรมปัจจุบันที่ทำในชาตินี้ คือตอนสาวๆวัยสิบแปดปีกำลังสดสวยเหมือนดอกไม้ผลิบาน มีคนหมายปองต้องใจ จนเธอเผลอดำเนินชีวิตผิดพลาด ตั้งครรภ์โดยไม่ตั้งใจ เธอเกรงว่ามันจะมีปัญหา จึงแก้ปัญหาด้วยการทำแท้ง จนเด็กในท้องตายไปแล้วมาเกิดใหม่ กรรมที่ทำแท้งเด็กจึงมาตัดรอนกระทันหัน ในขณะที่กระแสบุญในตัวกำลังอ่อนแรง เปิดช่องให้บาปเข้าแทรกได้ทันที เนื่องจากเฉลิมสุขตายก่อนอายุขัย ยังไม่ถึงเวลาที่เจ้าหน้าที่จากยมโลกจะมารับ เธอจึงไปเกิดที่อื่นยังไม่ได้ ไม่ว่าในอบายภูมิหรือยมโลก ประกอบกับตัวเองห่วงใยลูกๆ ตัดไม่ขาด เลยวนเวียนอยู่กับลูกๆ จนกว่าตัวเองจะมีอายุครบ เจ็ดสิบ ปีในเมืองมนุษย์ ตลอดทั้งวัน เฉลิมสุขยังวนเวียนใช้ชีวิตอยู่ในบ้านที่อยู่ในปัจจุบัน แล้วคอยติดตามลูกแต่ละคน หมุนเวียนกันไป แต่งตัวชุดขาวคล้ายๆชุดของภุมมเทวา เพราะมีบุญเก่าอยู่บ้าง และบุญใหม่ที่ญาติอุทิศไปให้บ้าง แต่ยังรับบุญไม่ได้เต็มที่ เพราะใจยังห่วงลูกๆมากจนไม่อาจตัดความกังวลได้ วิธีแก้ไขคือให้ลูกๆทั้งสี่คนของเฉลิมสุข ทำบุญถวายสังฆทาน สร้างพระธรรมกายประจำตัว รักษาศีล เจริญภาวนาทุกๆเจ็ดวัน แล้วจุดธูปบอกคุณแม่ว่า ขออย่าให้คุณแม่เป็นห่วงเลย เมื่อทำบุญเป็นประจำสม่ำเสมอ และบอกคุณแม่เช่นนี้บ่อยๆ แล้วใจของคุณแม่จะคลายความห่วงใยจนหมดห่วง ทำให้ได้บุญที่ลูกๆส่งให้ มากพอไปเกิดใหม่ก่อนอายุครบ เจ็ดสิบ ปีในเมืองมนุษย์ ไปเกิดในที่ดีๆด้วย อาจเป็นมนุษย์หรือเทพธิดา โดยทั่วไปการเกิดใหม่ต้องใช้เวลาคอยนานจนกว่าอายุขัยจะหมด และจะยิ่งเกิดใหม่เร็วขึ้น ถ้าลูกๆปฏิบัติธรรมให้เข้าถึงพระธรรมกาย จากชีวิตของเฉลิมสุข ศิลาลักษณ์ แสดงให้เห็นว่าคนเรามีโปรแกรมชีวิตที่ติดตัวข้ามชาติทุกคน เป็นวิบากกรรมบุญหรือบาปจากอดีตชาติคอยระเบิดเวลา ทำให้เราต้องมีชีวิตไปตามนั้น แต่กรรมปัจจุบันมีความสำคัญไม่แพ้กัน ไม่ว่ากรรมนั้นจะเป็นบุญหรือบาป เพราะมันมีอานุภาพตัดรอนโปรแกรมที่ตั้งไว้แล้วได้ทันที กรณีของเฉลิมสุข ศิลาลักษณ์ เป็นบาปปัจจุบันที่เข้ามาทำให้โปรแกรมชีวิตรวนเร เธอจึงตายก่อนอายุขัย ที่มาจากหนังสือชื่อ Case Study ที่ทุกคนต้องรู้เล่มที่สอง กรณีศึกษาเรื่องกฎแห่งกรรม ลำดับเรื่องโดยคุณอรุณรักษ์ ชัยนันท์ จากเว็บกัลยาณมิตร ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ ขอให้มีความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ